ใช่ของผมอะ
ใช่ที่วางของหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่ใช่
ของเขาครับ
เอาลงเดี๋ยวนี้เลย เอาลงเลย
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมซอยผมซอยผมซอย
นี่มันเกะกะ เออมันเกะกะ
ครับ
เอาลงให้หมดเออ
เอาออกเลย
โอเค
เอา
พี่พี่เป็นเจ้าของท่าบ่
ไม่ใช่พี่มาขายตั๋ว
เอา
พี่จะขอนั่งด้วยคนไง
เออบักฮุก
อืม
นี่ไง
นี่เดี๋ยวก่อนเป็นคนที่ไหนเนี่ย
<laughs>
เป็นคนที่ไหน
ผมคนตาย
ผมคนใต้คนจังหวัดอะไรเนี่ย
เออ สงขลา
จังหวัดอะไรสงขลาเนี่ย
สงขลาก็จังหวัดสงขลาดิสงขลาบ้านมึงจังหวัดหาดใหญ่อะ
จังหวัดอะไร เหรอ
เออ
มีน้องกี่คนเนี่ย
ห้าคนกับ
ห้าคน แล้วคนจังหวัดอะไรเนี่ย
ก็ นี่สมองมึงเป็นอะไรเนี่ย มึงถามอย่างอื่นไปอย่างอื่นมั่งดิถามของกินจะได้มีมุกเล่นแบบมุกใต้อะ
ของกินใช่ป่ะ อ๋อ เหนียวห่อกล้วย
ข้าวต้มมัดเนี่ย
เหนียวห่อเผือก
มึงถามผิดแล้วอะ มึงไปดูที่ไหนมาเลย มึงอะคนกรุงเทพมึงภาคกลางมึงต้องถามว่าข้าวต้มมัดภาคใต้เรียกอะไรกูจะได้บอกเหนียวห่อกลวย
เออ อ๋ออ๋อเล่นกันแบบนี้ใช่ป่ะ
เอาเขาก็เล่นกันอย่างนี้มึงเล่นยังไงอะ
อ่าได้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 
เอาปูมาใหม่
โอเคโอเคโอเค
อ่า
แล้วคนจังหวัดอะไรเนี่ย
โถ กูบอกแล้วมึงก็ไม่จำเนี่ยกูสงขลา
อ๋อสงขลา
เอ อ
คนอีสานใช่ไหมเราเนี่ย
แมนครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ย
<laughs> เอาแล้ว <laughs> ไปบ้านมึงแล้ว
เราเป็นคนจังหวัดอะไร
ศรีสะเกษสันตัว
อืม
มีพี่น้องกี่คน
มีพี่น้องห้าคนครับ
ผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คน
ผู้ชายสามครับ
ผู้ชายสามแล้วผู้หญิงล่ะกี่คน
ครับ หกหกครับ
หกคน
เนี่ย
อ๋อ
คนอย่างมึงอ่ะต้องเจออย่างมันนี่แหละ ไม่ต้องหันมา เอาให้สุดก่อน เอาให้สุดก่อน
โอ้ดังกรอบเลย
อีหยังครับ
คนอีสานนี่นะ
อีสานเป็นอย่างครับ
มืดไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขา
อาปากมันจะเหมือนเหมือนสักสักสองสักจักได้ไอ้นาไอ้นา
หกโมงเช้าเรียกว่าอะไร
ชาย
ไอ้มุกเรียกว่ามืด
อีหยังครับ
เออ อ่ะโอเคโอเคโอเค
ไปไหนครับ
ฮะ ขายตั๋วไง
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
นะ
แล้วคนจังหวัดอะไรเนี่ย
ส่งคนส่ง
สงขลา
ส่งน้ำพระ
นี่แหละ
เออ
ที่ผมต้องการ
เออ
นะ
ครับ
จังหวัดอะไรเอ่ยอารมณ์ดีที่สุด
พะเยา
ไม่ใช่
ระยอง
ไม่ใช่
ตาก
จันทบุรี
ไม่ใช่
แพร่แพร่
ตราด
ใช่
ตราด
ไว้วันหน้าแล้วกันโอเค
พี่ยองก็ได้
ประจวบคิคิขำประจวบคิคิขำ อ่ะโอเคดูตัวกัน
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.